ส้มตำไก่ย่างนะครับแล้วก็หมากทุเรียน สมัยนั้นรู้แล้วเพื่อนซื้อเค้กมา ทำได้ ก็ไม่ได้จัดเลย ปีนี้ก็ไปทำบุญ แล้วก็ เป่าเค้กก้อนน้อยๆก้อนหนึ่งเค้กเซเว่น59 บาทพอแล้ว นะ อ่ะ เก้าอี้มาหน่อย นะสุดหล่อ คนที่เป็นสุดหล่อคนนี้จะเป็นของคุณเนาะ เรียกสุดหล่อแต่ทีนี้เขาเพศเขาเปลี่ยนไป เหมือนดาราบางคนแต่ก่อน ดาราเด็กบางคนแต่ก่อนผู้หญิงโตมาเป็นผู้ชาย เดี๋ยวนี้มันเพศสุดหล่อ สุดหล่อคนนี้จะเป็นของคุณ เก้าอี้แดงเก้าอี้แดงโรงเรียนเราสีอะไรสีแดงสีแดงลูก สีแดงไว้ก่อนนะ แต่ก่อนพ่อชอบสีแดงนะแต่นี้แก่แล้วไม่ใส่แล้ว วันนี้ก็ไปทำบุญบ้านยายเทียนมานะครับก็เลยใส่เสื้อขาวมายายเทียน สุดหล่อคนนี้ที่เป็นของคุณเนี่ย สุดหล่อ อ่ะดีแล้วล่ะค้นพบตัวเองก่อนโตนะ แต่อย่าเพิ่งไปศัลยกรรมนะ รู้ยังแฟนต้า ผู้หญิงศัลยกรรมเป็นผู้ชายได้นะ 150,000จบเลย เป็นผู้หญิงไปก่อนช่วงนี้เก็บตังค์ก็พอได้ผ่อนคลายนะพระอาจารย์ครับอ่ะ พอได้ที่นั่งแล้วนะ เทพพระบุตรเทพธิดา แป๊บเดียวนะครับอัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลีวันทาอภิวาท อัญชลี ทีนี้เราจะอรหังสัมมาพร้อมกันนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อ่ะทีนี้ก็นั่งท่าพับเพียบได้นะครับตามท่าตามอัธยาศัยแต่ มีข้อแม้เดียวว่าห้ามชี้ฝ่าเท้าไปทางพระ นะครับจะชี้ไปด้านข้างก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้พระอาจารย์ได้ดำเนินการเลยนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะ พูดเรื่องแม่ด้วยก็ได้ควบไปเลยก็ได้ใกล้เดือนแม่แล้วเดือนนี้เนาะ ครับ พรหมวิหารสี่ใช่ไหม แล้วก็อะไรนะทำทั้งหกหรือเปล่าทิศทั้งหกใช่ไหมครับ
ก็ ขอเจริญพร น้องนักเรียนเนาะ วันนี้พระอาจารย์ก็เข้ามาทำการ สอนอีกเนาะ ทุกวันศุกร์นะ เอาเตรียมความพร้อม เอา พร้อมหรือยังพร้อมที่จะรับหรือยัง พร้อมแล้วนะ พระอาจารย์ก็จะเริ่มแล้วนะ ก็ นิทานธรรมบทนั่นแหละเริ่มขึ้นเริ่มต้นเลยนะหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ภาคปฏิบัติ นะ วันนี้ พระอาจารย์นำเรื่องนะนำเรื่องของ พระสาวกรูปหนึ่งนะพระสาวกรูปหนึ่ง นะต้องสนุกแน่นอนวันนี้เนาะ นะ เป็น ประวัติพระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อสาวกรูปนี้เป็นองค์สำคัญนะลูกนะเอาเริ่มเลยนะ ก็คือ พระมหากัจจายนะนะลูกนะพระมหากัจจายนะ หรือว่าพระสังกัจจายไหนใครไม่รู้พระสังกัจจายใครรู้จักพระสังกัจจายบ้าง พระสังกัจจาย ใครรู้จักพระสังกัจจายบ้างที่ประดิษฐานอยู่ที่หน้าวัดอยู่ที่วัดน่ะ พระสังกัจจายนะลูก รู้จักพระสังกัจจายไหมลูก สังกัจจายรู้จักไหมรู้จักไหม พระสังกัจจายหรือพระสังกัจจายสังกัจจายนะนะลูกนะ ท่าน นะเป็นบุตรของท่านพราหมณ์นะพราหมณ์ปุโรหิตนะ ท่านเป็นบุตรของพราหมณ์ปุโรหิตท่านหนึ่งนะในเมือง อุเชนีนะเมืองอุเชนีนะลูกนะ ท่านเป็นบุตรของท่านพราหมณ์ปุโรหิตนะ อยู่เมืองอุเชนีนะลูกนะ ต่อมานะลูกคือพ่อของท่านเนี่ยเป็นปุโรหิตคือเป็นพราหมณ์ปุโรหิต นะ ในเมืองนี้นี่มีผู้ปกครองก็คือพระเจ้า จันทปัจโชตนะจันทปัจโชตนะจันทปัจโชตนะลูกนะ ต่อมาทีต่อมาบิดามารดาของท่านเสียก็คือตายลงนะลูกคือพ่อของท่านกัจจายนะนะลูกได้เสียชีวิตลงนะลูกลูกชายก็คือท่านกัจจายนะเนี่ยท่านก็สืบทีนี้ท่านก็ขึ้นมารับตำแหน่งแทนพ่อ นะ ตั้งใจฟังแล้วอย่าคุยกันนะลูกเดี๋ยวไม่เข้าใจนะออกข้อสอบด้วยนะในเรื่องนี้นะลูกนะเพราะท่านเป็นเอทัคคะนะลูกนะ ท่านเป็นเอทัคคะ นะ ทีนี้ต่อมาลูก ท่านได้รับตำแหน่งเป็นปุโรหิตนะแทนพ่อเพราะว่าพ่อเสียแล้วเนี่ย ทีนี้ท่านกัจจายนะนี่รับตำแหน่งเป็นปุโรหิตอยู่ใน เมืองอุเชนีโดยการปกครองของพระเจ้าจันทปัชโชตนะลูกนะ ต่อมาทีนี้ข่าวการเสด็จของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระโคดมเราเนี่ยลูก นะพระบรมศาสดาของเรานะ ท่านไปประกาศพระศาสนานะลูกท่านเดินทางเพราะว่าท่านตรัสรู้แล้วทีนี้ท่านก็ออกเผยแผ่ พระศาสนา ท่านก็เดินทางไปเมืองอุเชนียังไม่ได้เข้าไปนะลูกยังไม่ได้เข้าไปตอนนั้นข่าวการได้ยินของ พระเจ้าจันทปัชโชตทีนี้ ท่านก็เลย อยากจะฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ว่าจะไพเราะเพราะพลึ้งขนาดไหนนะลูกท่านก็เลยบอกให้พราหมณ์ปุโรหิตก็คือท่านกัจจายนะ ท่านรับตำแหน่งเป็นปุโรหิต ให้ไปเชิญทูลนะลูกเชิญทูล พระพุทธเจ้ามาเมืองอุเชนี ทีนี้ท่านกายนะก็ไปนี่ลูกท่านก็เสด็จไป ท่านก็ไปไม่ใช่เสด็จท่านก็ ไปเชิญทูลเชิญนะลูก ทีนี้ไปพร้อมกับ คนใช้ก็คือคนมหาก็คือทหารของท่านไปด้วยก็คือคนรับใช้ ไปด้วยกันทั้งหมด7 คนลูก7 คนไปกับท่านกัจจายนะเป็น8ลูก นะ พอไปแล้วทีนี้